เบียร์เบญจา เบียร์เบญจา ช่องเบียร์เบญจา แซ่บเวอร์ ไม่เหมือนใคร เบียร์เบญจา อินดี้ไม่สนใจ เบียร์เบญจา เรื่องกิน ไว้ใจ ช่องเบียร์เบญจา
มันโถหรือซาลาเปานะคะเพื่อนๆ beer benja ทำเองนะ มันไม่มีไส้นะคะ ก็เลยเรียกว่ามันโถเนาะ ตรงนี้รู้สึกว่าตอนนี่มันนุ่มมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่จิ้มดูนี่มันนุ่มอ่ะ น่าอร่อยมากเลย เดี๋ยวเบียร์จะลองชิมนะ มันเป็นซาลาเปาที่เบียร์ทำเองนะ นี่นะคะ เดี๋ยวสุกแล้วมันไม่มีไส้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะข้างในนุ่มมากเลย นี่เบียร์ห่อแบบไม่มีไส้นะคะห่อกินเองเนาะเออเพราะเบียร์ชอบกินมันโถเนาะก็เลยไม่กินแบบไส้ดูดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆ อืมเห็นไหมคะ โอเคค่ะ